สวัสดีครับ Gong Journey กับ Moto Project EP สี่ แล้วนะครับ ซึ่ง Moto Project ก็เป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจากว่าเราจะมาติดตั้งอุปกรณ์สำหรับการแคมปิ้งหรือว่าเสริมความหล่อให้กับรถ CT125 นะครับ ซึ่ง อี พี ที่สามเนี่ยผมให้ได้ทำการติดเจ้าตัวกันลายแล้วก็ตัวค้ำแฮนด์เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน อี พี นี้ก็คือจะมาติดอุปกรณ์เพิ่มนะครับ ก็คือจะเป็นตัวการ์ดแฮนด์แล้วก็ชิวหน้านะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ติดตั้งใน อี พี นี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับ ก็คือชิวหน้านะครับ ซึ่งชิวหน้าตัวนี้จะเป็นชิวหน้าของ Zeta นะครับ ซึ่ง ชิวหน้า Zeta ตัวนี้จะเป็นรุ่นเวอร์ชันที่สองและมันจะเขียนคำว่า Last ใช้นะครับ ซึ่งขนาดทั้งด้านกว้างแล้วก็ด้านสูงนะครับ มันจะ ขนาดเพิ่มขึ้นจากรุ่นแรกนะครับ ทำให้ผมคิดว่ามันน่าจะลงตัวกับ เจ้า Gen ที ที Gen สอง ของผมมันเองนะครับ ส่วนชิ้นต่อมานะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นชุดอุปกรณ์ของป้องกันการ์ดแฮนด์นะครับ เดี๋ยวตัวแรกก่อน ตัวแรกตัวนี้ก็คือเป็น Armor การ์ดแฮนด์นะครับ คือจะติดกับปลายแฮนด์นะครับ ก็จะเป็นของ Zeta นั่นเองนะครับ เป็นตรงรุ่นของ CT หนึ่งสองห้า เลย แล้วก็ ตัวนี้ ก็คือเป็น Cover การ์ดแฮนด์ของ Zeta นั่นเองครับ ก็คือจะตัวนี้จะใส่ต่อจาก ตัวตรงนี้นะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ ทั้งชิลทั้งตัวป้องกันการ์ดแฮนด์ตัวการ์ดแฮนด์นะครับ เป็นของ Zeta เลย รวมถึงเจ้าตัวค้ำแฮนด์นะครับ ซึ่งติดก่อนหน้านี้ไปแล้วก็เป็นของ Zeta นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อยากได้ของ Zeta ครบชุดนะ แต่ว่าเมื่อ ลองดูหลายๆแบรนด์แล้ว แล้วเรามาเปรียบเทียบกันนะคือมันจะเข้าชุดกับแนวที่ผมต้องการนะครับ ก็เลยเลือกเป็นของ Zeta เนาะ ต้องบอกว่าชิลตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ V-Bike Shop นะครับ ตัวนี้ก็ V-Bike Shop เหมือนกัน แต่อันนี้ผมซื้อจาก Shopee เนาะ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะติดตั้งเจ้าตัวชิวหน้าก่อนเนาะ แต่ว่าขั้นตอนแรกก็คือเราต้องแกะตัว cover ที่ ปิดตัวน็อตตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะใช้ไขควงที่เป็นเบอร์เล็กๆนะครับ งัดแค่นี้ เราก็จะแกะตัว cover ตรงนี้ออกเนาะ ก็มีทั้งหมดสี่จุดนะครับ ก็พยายามใช้ที่มันเบอร์ ถ้าเป็นไขควงนะจะเป็นเป็นไซส์ศูนย์อ่ะ มันจะเข้าไปตรงร่องนี้พอดี แล้วก็มันจะได้ไม่เป็นรอยครับ เผื่อว่าอนาคตเราจะกลับมามาใส่ใหม่เนาะ ค่อยๆแงะตรงนี้ไปนะครับ งัดนี้ไป โอเค ได้แล้วครับ ตัวที่สอง ต่อมานะครับ ก็จะใช้หกเหลี่ยมเนาะ คลายน็อตตรงนี้ออกก่อนนะครับ โอ้ ต้องบอกว่า แข็งมากนะครับ <laughs> ต้องบอกว่าน็อตตัวนี้น่าจะใช้ประแจทอครับ ผมก็เลยเปลี่ยนไปใช้ ด้ามยาวเนาะเพื่อเพิ่มแรงในการล็อก อย่างตัวเนี้ยผมคลายไปแล้ว มันก็เลยหลุดออกง่ายหน่อย โอเค เดี๋ยวมาดูตัวข้างในกันครับ ต้องบอกว่าแข็งมากนะครับ แข็งจะโดนกล้องสั่นไปเลยเมื่อกี้ เรียบร้อยนะครับ เราก็เอา cover ตรงนี้ ออกก่อนนะครับ โอ้ เนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นมากครับ คือมันหลุดทั้ง ทั้งตัวแฮนด์เลยเนาะ เดี๋ยวผมต้องค่อยๆจัดใหม่ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ดึงเจ้าตัว cover ของตุ๊กตาแฮนด์ออกแล้วเนาะ จะสังเกตว่าตรงนี้ครับ มันจะทำเป็นเป็นร่อง เพื่อป้องกันไม่ให้ ตัวเนี้ยมันลื่นหรือว่าขยับได้นะครับ เป็นร่องเพื่อเพิ่มการยึดเกาะของเจ้าตัวตัวแฮนด์ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะมาเริ่มประกอบนะครับ ซึ่งในกล่องจะมีคู่มือเนาะ เราจะต้องใส่อุปกรณ์เข้าไปตัวแทนตรงตัวตุ๊กตาก่อนนะครับ อ่า เสร็จแล้วคลิกมาอีกหน้าหนึ่ง ก็จะบอกวิธี ทั้งหมดนะครับ ว่าจะทำยังไงบ้าง ติดชิวหน้ายังไง ปรับชิวหน้ายังไงนะครับ โอเค ซึ่งในกล่องจะมีอุปกรณ์ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ ก็คือจะใส่แทนตุ๊กตาแฮนด์นะครับ ที่เราถอดมาเมื่อกี้เนาะ อ่า ทั้งสองอัน เสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัวตัวนี้ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นบาร์ที่เอาไว้ยึดติดกับตัวที่เราใส่แทน แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวจับ จับกับตัวบาร์เพื่อที่เราจะใส่กับตัวชิวหน้านะครับ ซึ่งชิวหน้านี่คือเป็นแบบใสเนาะ แล้วก็จะหุ้ม กันรอยมาอย่างดีเลยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่อุปกรณ์ทั้งหมดตามคู่มือกันครับ ตัวนี้เนาะ มันจะใส่แทนเลย เราก็เอาตัวนี้ออก เสร็จแล้วก็สวมแทนไปเลยครับ ปึ๊บ โดยในการสวมแทนเนี่ย เราจะใช้น็อตเดิมนะครับ ทีนี้ผมจะใส่เพื่อหาตำแหน่งก่อนเนาะ เพื่อป้องกัน ไม่ให้ ตัว ตัวแฮนด์ตัวนี้หลุดออกมา นี่ ทีนี้มันจะมีตำแหน่งนี้ที่เราจะต้องขยับตามคู่มือครับอ่า มันจะให้เราหลบหลบมาประมาณนี้ อ่า ผมลองจับดูก่อนเนาะแต่ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะใส่เจ้าตัว ตัวกันคลายเข้าไปที่ตัวน็อตอีกทีนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุดเนาะ โอเคอันนี้คือได้รู้มุมรู้ รู้ว่ามันต้องอยู่ตำแหน่งไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ใส่กันคลายแล้วก็จะขันตัวนี้แน่นเนาะ อ้างอิงจากตามคู่มือสังเกตว่าสายตัวนี้จะอยู่ด้านในนะครับ ก็คือนี่ สายตรงนี้จะอยู่ด้านในเนาะโอเคทำตามคู่มือแล้วครับเสร็จแล้วผมก็จะใส่ตัวล็อก ใส่ตัวกันคลายเนาะแล้วก็จะขันแน่นตัวนี้ก่อนครับก่อนที่จะประกอบชิ้นส่วนต่อไป ปรับระยะแฮนด์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะคลายน็อตตัวนี้ทั้งหมด ตีตัวแล้วก็จะใส่ตัว บาร์ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะยึด ชุดกระตาแฮนด์กับยึดที่มันจะต้องใส่กับตัว ชิวหน้าเนาะ ทีนี้ระยะ ระยะตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัว B ผมจะให้มันบังตัว B ไปเลย บังตัว B ก็คือมันจะ นี่ครับระยะมันจะลงมาอยู่ที่ประมาณ สี่มิล สามถึงสี่มิล อ่า ก็คือตรงนี้มันปรับได้เนาะจะเอาสูงต่ำก็แล้วแต่เราจะปรับได้แต่ผมจะ ตั้งให้มันให้มันบังตัว B ตัวอักษร B ที่มันอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็มันจะมีพื้นที่เหลือนิดนึงเพื่อที่ชิวหน้าของเราจะได้ขึ้นได้สูงนิดนึงนะครับเวลาที่ขันน็อตเนาะก็จะเราจะต้อง balance ระหว่างด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ให้มัน balance พอดีกันเนาะ ก็คือให้ gap ตรงนี้เหลือพอดีกันนะครับมันจะได้แน่นพอดี ต่อมานะครับผมจะมาใส่ตัวนี้ตัวนี้มันจะ ไว้เหมือนเป็นตัวก้านที่จะเราจะใส่ชิวหน้านะครับ ซึ่งในการใส่ชิวหน้าเนี้ยต้องบอกว่ามันจะมีจุดสำคัญก็คือจะมีแหวนรองมาให้เราจะใส่แหวนดำ นะครับรองด้านในเนาะ ด้านในของชิว ตัวนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่แหวนอีกตัวหนึ่ง เพื่อรองด้านนอกแล้วเราก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการติดตั้งชิวหน้าของ Zeta เรียบร้อยแล้วครับ ผมจะลองนั่งดู มันก็ เออ คิดว่าตำแหน่งมันน่าจะไม่ปะทะตัวแรงมากนะครับเราขี่ไกลๆแล้วมันก็ตำแหน่งที่ผมตั้งเฉียงเนี่ยมันน่าจะเลยขึ้นไปเนี่ยนะ ให้ความรู้สึกว่าเหมือน เอ่ออารมณ์แบบ touring ขึ้นมาทันทีเลยครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาติดตัวตัวการ์ดแฮนด์ตรงนี้กันครับ ขั้นตอนแรกก็คือต้องเอา น็อตตัวนี้ออกก่อนเนาะ ออก จากคู่มือจะบอกว่าให้เราใส่ตามนี้นะครับ ก็คือจะมี spacer สองตัวก็คือตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวน็อตแล้วก็เป็นฟุก ก็คือจะใส่ตามนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราทำตามคู่มือครับ ซึ่งที่เห็นจะมีน็อตตัวนี้เนาะ ผมจะต้องคลายเจ้าน็อตตัวนี้ก่อนครับ ก่อนที่เราจะใส่บูทสองตัวเข้าไป แล้วก็ตัว armor guard hand ตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ผมใส่ spacer ตัวสั้นนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไปแล้ว ส่วนตรงนี้เป็นตัวที่จะล็อกตัวแฮนด์ตรงนี้เนาะ ก็จะ กบเข้าไป คลิก นี่นะครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้พอดี นี่เลย โอเค ใช่ไหมครับ ผมก็จะทำการ ไขจนตัวนี้เห็นไหมครับว่าเป็นเกลียวเนาะ ตัวนี้พอเขาให้แน่นๆเสร็จปุ๊บมาขยายตัวนี้ออก ขยายตัวนี้ออก ขยายเพื่อให้ขนาดเนี่ยมันเข้าไปล็อกกับ ตัวด้านในตรงนี้นะครับ พอผมลองเช็คดูแล้วว่าเอ้ย มันตรงนี้ขยายจะเริ่มแน่นพอดีเนาะ ผมก็จะใส่เข้าไปต่อเข้าไปแล้วก็ล็อกตรงนี้ให้แน่นเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมวัด ลอง ระยะคร่าวๆดูก่อนเนาะว่ามันจะอยู่ประมาณจุดไหน เราเอาน็อตใส่ไว้ก่อน อ่า มันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ โอเค ถือว่า มันจะ เข้ากับตรงนี้เลยครับ ตำแหน่งมันนะเนาะ โอเค ตอนนี้ก็ติดชิวหน้า กับการ์ดแฮนด์พร้อมตัวป้องกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ถามว่าจะจบไหม ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยว เป็นสีใสใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีดำเพื่อความเข้มและดุดันครับ เดี๋ยวติดตามต่อกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดฟิล์มเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฟิล์มที่ผมเลือกนะครับ ก็จะเป็นฟิล์มสีดำเบอร์เข้มสุดนะครับ มันก็จะได้ความดุดันดูความเข้มขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เมื่อติดฟิล์มเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาทดลองขับนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือความรู้สึกแรกเมื่อทำการติดตั้งทั้ง Armor Guard การ์ดแฮนด์ แล้วก็ชิวหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ รู้สึกว่าเหมือนกับตัวแฮนด์ด้านหน้าเนี่ย มันจะมีน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ด้วยน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นเองเนี่ยก็มันจะเหมือนกับว่าทำให้รถเนี่ย มันหน้ามันนิ่งขึ้นนะครับ พอหน้ามันนิ่งขึ้นแล้ว แล้วยิ่งเมื่อเราขับด้วยความเร็วที่มันมากขึ้น ปกติแล้วถ้าถ้าหากว่าตอนที่ผมยังไม่ได้ติดตั้งชิวหน้าเนี่ย ถ้าขับที่ความเร็วประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย ตัวบริเวณหน้าอกหรือด้านหน้าเนี่ยก็คือจะได้รับ ลมเต็มๆเลยนะครับ พอติดชิวหน้าไปแล้วเนี่ย ถามว่าลมยังโดนอยู่ไหม ลมยังโดนอยู่ แต่ว่าลมที่ปะทะโดนหน้าอกเนี่ยจะลดน้อยลงนะครับ แต่ว่าลมที่เมื่อผ่านชิวหน้าขึ้นมาเนี่ยจะเป็นช่วงบริเวณบริเวณจมูกขึ้นไปนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยจะได้ลมที่ปะทะมากขึ้นนะครับ เนื่องจากลมที่ปะทะโดยตรงแล้ว มันก็จะเป็นลมที่ปะทะขึ้นมาจากชิวหน้ามากขึ้น แต่ว่าถ้าถามว่าขับแล้วเป็นไงบ้าง ผมรู้สึกว่าเออมันขับสบายขึ้นนะครับ คือตัวเราไม่เหนื่อยไง เพราะว่าเราอะ โดนลมที่มันลูดขึ้นไปด้านบนนะครับ ถ้าใส่หมวกกันน็อกแล้วเนี่ย มันก็ลูดจนเราอะไม่รู้สึกว่า เหนื่อยจากแรงลมที่มันปะทะเนาะ แต่ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องความคล่องแคล่วคล่องตัวเป็นยังไงบ้าง ผมคิดว่าความคล่องแคล่วคล่องตัวเนี่ยก็ไม่แตกต่างเดิมเท่าไหร่ แต่จะมีจุดที่ต้องระมัดระวังมากขึ้นก็คือ เมื่อใส่ Armor Guard กับการ์ดแฮนด์ไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่าช่วงความกว้างของแฮนด์เนี่ยพอมันเพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันทำให้เนี่ยบางครั้งเราจะต้องมีการกะระยะที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าขับสักพักแล้วมันก็ชินนะครับ ก็รู้สึกว่า ประทับใจมากนะครับสำหรับการติดเจ้าตัวทั้ง Armor Guard การ์ดแฮนด์ และก็ชิวหน้านะครับ มันทำให้การขับขี่เนี่ยดีขึ้น ยิ่งเมื่อเราไต่ความเร็วขึ้นไปเนี่ย ผมรู้สึกว่าความเร็วในช่วงที่ หกสิบ เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ เนี่ย มันทำได้เร็วกว่าช่วงที่มันยังไม่มีการติดตั้งชิวหน้าอีกนะครับ
หลังจากที่ได้ทำการติดตั้งชิวหน้า ตัว Armor Guard แล้วก็ โคเวอร์การ์ด เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับผมได้ทำการเปลี่ยนสีเจ้าชิวหน้าและจากของเดิมที่เป็นสีใสตอนนี้ก็คือเป็นติดฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์มเข้มเลยนะครับ ก็เรียบร้อยพร้อมกับทดสอบการขับขี่ว่า หลังจากที่ติดชิวหน้าแล้วการขับขี่เป็นไงบ้าง การแฮนด์เป็นยังไงบ้างก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นก็ จบทริป Moto Project EP สี่ นะครับ ในการ ตกแต่ง เสริมหล่อให้กับเจ้า CT125 คันนี้ ซึ่งคันนี้ผมตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าได้ดูคลิปที่เป็นของรถทริปเวียงแหนะครับ ก็เจ้าคันนี้ก็คือชื่อไทเกอร์นั่นเองครับ ยังไงก็ฝากติดตาม คลิปต่อๆไป ไม่ว่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวหรือว่า moto trip ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเจ้าไทเกอร์ไว้ด้วยนะครับ สำหรับทริปนี้ก็ลาเท่านี้ครับ สวัสดีครับ